โอ้โห เต็มเต็มเลย ใหญ่ อ้า เอ้ยอะไรแวบๆโอ้ย เต็มเต็มอีกแล้วโอ้ยเจ็บไปทั้งตัวชะตาขาดแล้วก็วันนี้ไอ้จอด
มาขึ้นมา นี่ ไอ้จอร์ด
โอ้ย
เอ็งมาทำอะไรลับๆล่อๆบ้านข้าวะ
ก็เตี่ยเขาให้มาสืบว่าที่จันทร์อะใช้ปุ๋ยอะไรเพื่อจะได้เขียวเขียวผลผลิตก็ดีดีขายก็ได้ราคารวยเอารวยเอาอ่ะ
มันน่านักเดี๋ยวปัดเดี๋ยว
อย่าทำจอดอย่าอย่า โอ้วายแล้วครับอย่าทำจอ
ง้างง้าง
ดอย่า
กูใช้พาลิต
ฮะพาลิต โอ้
โธ่
พาลิต
แล้วทำไมไม่ถามกันดีๆล่ะ เพราะในปุ๋ยพาริชมีนวัตกรรม
ที่ช่วยให้พืชเขียวทน เขียวนาน ประหยัดเงินได้เยอะ ใช้ในมันสำปะหลังก็ใหญ่ อ้อยก็ใหญ่ ข้าวก็ใหญ่ ทุเรียนใหญ่ ลำไยใหญ่ ส้มใหญ่ สับปะรดใหญ่ ข้าวโพดใหญ่ ปาล์มใหญ่ ใช้ได้หลายพืช
เจ๊จัน
ทำไร่ทำนามาก็นานหลายปี
ขอใช้บ้างเส
พาริชพารวย ด้วยนวัตกรรม
พาริช